สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ วันนี้คอลัมน์เขียนให้คิดนะครับโดยเฉลิมชัยยอดมาลัยซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์แนวหน้าฉบับประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า เดือนมกราคมปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ให้หัวข้อว่าสวมชุดนิสิตจุฬา แต่ ปราศจากปัญญา เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ เฉลิมชัยบอกว่าการที่มีนิสิตหญิงรายหนึ่งซึ่งกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สอง คณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยจงใจที่จะนำเอาพระเกี้ยววางบนหมอนสีชมพู แล้ววางบนพานซึ่งพระเกี้ยวเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เสร็จแล้วก็ไปวางบนขั้นบันไดในคณะศิลปกรรมจุฬา ซึ่งการทำแบบนั้นเนี่ยเหมือนกับจงใจที่จะแสดงให้เห็นถึงความไม่เคารพต่อตราสัญลักษณ์นะครับ เพราะว่านอกจากจะวางในสถานที่ที่ไม่เหมาะสมแล้วเนี่ย ยังจงใจนำเอาอาหารสุนัขพร้อมกับซองของอาหารสุนัขวางประกอบในลักษณะเหมือนกับจงใจเสียดสีเยาะเย้ย และขณะเดียวกันเนี่ยก็นำเอาเอกสารหลายแผ่นซึ่งเอกสารเหล่านี้จะมีตราพระเกี้ยวประทับอยู่บนด้านหัวของกระดาษวางไว้ใต้พระเกี้ยวบ้างวางอยู่บริเวณใกล้ๆกับพระเกี้ยวบ้าง เสร็จแล้วก็โปรยอาหารสุนัขเอาไว้บนเอกสารรวมไปถึงโปรยบนพระเกี้ยวและหมอนรองอีกต่างหาก ถามว่าอย่างนี้ครับ ถามว่าการกระทำแบบนี้เนี่ย มันเหมาะสมไหมครับ มันสมควรไหมครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นการกระทำของนิสิตที่กำลังศึกษาอยู่ในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แถมยังกระทำการในเขตพื้นที่ของมหาวิทยาลัยอีกต่างหาก ทีนี้ประเด็นต่อมาเนี่ย คือมีคำถามว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยเป็นการกระทำเพื่อประกอบการเรียนใช่หรือไม่ แล้วทำไมล่ะครับทำไมอาจารย์ซึ่งเป็นเจ้าของวิชาเนี่ยถึงอนุญาตให้กระทำการอันไม่บังควรอย่างนี้ได้ อาจารย์ผู้สอนเนี่ยไม่มีความรู้ถึงความเหมาะความควรในเรื่องการแสดงออกต่อตราสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยบ้างเลยหรือครับ หรือว่าการกระทำครั้งนี้เนี่ยอยู่ภายใต้คำสั่งของอาจารย์เจ้าของวิชาในประเด็นนี้เนี่ยเมื่อดูจาก เฟซบุ๊ก ของนิสิตผู้ก่อเหตุแล้วเนี่ย ระบุได้เลยว่าเป็นการทำงานเพื่อส่งอาจารย์โดยมีข้อความบอกว่าผลงานชิ้นนี้ เป็นส่วนหนึ่งของวิชาเรียน และเมื่อยิ่งอ่านข้อความใน เฟซบุ๊ก ทั้งหมดเนี่ยนะครับก็สามารถพบความจริงอีกข้อหนึ่งว่าเจ้าของงานชิ้นนี้เนี่ยมองว่าจุฬาไม่ได้รับใช้ประชาชน แต่กลับไปรับใช้ผู้มีอำนาจและนายทุน ซึ่งเรื่องนี้ ไม่มีใครห้ามนิสิตที่จะคิดและก็วิจารณ์นะครับ ทำได้ครับ แต่คำถามคือว่าแล้วทำไมต้องใช้พระเกี้ยวเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยล่ะครับ แล้วทำไมต้องโปรยอาหารหมาหรือว่าอาหารสุนัขเนี่ยบนพระเกี้ยวด้วยล่ะครับ หรือว่านิสิตผู้นี้เนี่ยซื้ออาหารหมามาแล้วก็แบ่งกันกินกับคนที่คุมงานชิ้นนี้แต่ว่ากินไม่หมด ก็เลยทำหกเลอะเทอะบนพระเกี้ยวอย่างนั้นหรือเปล่า การเป็นนิสิตเป็นอาจารย์และบุคลากรของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ย จำเป็นต้องรู้นะครับ ว่าพระเกี้ยวเนี่ยมีความสำคัญยังไง และยังจำเป็นต้องรู้ด้วยว่าเหตุใด มหาวิทยาลัยแห่งนี้จึงใช้ตราพระเกี้ยวเนี่ยเป็นตราประจำมหาวิทยาลัย แล้วก็ยังต้องรู้ด้วยว่าตราพระเกี้ยวมีความเกี่ยวข้องใกล้ชิดกับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระผู้ทรงพระราชทานต้นกำเนิดของโรงเรียนจนกระทั่งพัฒนาไปสู่การเป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในครั้งรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวต้องรู้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการกระทำใดๆต่อตราพระเกี้ยวเนี่ยจึงจำเป็นต้องกระทำด้วยความเคารพนะครับ เพราะว่าพระเกี้ยวเป็นเสมือนกับตัวแทนของในหลวงรัชกาลที่ห้าและยังเป็นเสมือนตัวแทนของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอีกด้วย นิสิตก็คือปัญญาชนกลุ่มหนึ่งซึ่งจำเป็นจะต้องมีคุณสมบัติประการสำคัญก็คือรู้กาลเทศะ รู้ที่ต่ำที่สูงรู้ความเหมาะความควร ถ้าหากว่าปราศจากคุณสมบัติประการสำคัญดังกล่าวมาแล้วเนี่ย เขาจะไม่นับว่าเป็นปัญญาชนนะครับเขาไม่นับนะครับแม้ว่าจะสวมใส่ชุดนิสิตก็ตาม ปัญญาชนต้องมีความเคารพต่อสิ่งที่ควรเคารพ ต้องรู้ และต้องระลึกตัวอยู่เสมอว่าสิ่งที่กระทำนั้นเป็นประโยชน์หรือว่าเป็นโทษต่อทั้งตัวเองและต่อสังคม และต้องหลีกเลี่ยงการกระทำใดๆก็ตามที่ก่อให้เกิดผลลบ หรือก่อให้เกิดผลร้ายกับสาธารณะ เพราะฉะนั้นปัญญาชนเนี่ยต้องมีคุณธรรมที่สูงนะครับ มีจิตใจสูง แล้วก็รู้ที่ต่ำที่สูงรู้กาลเทศะรู้ความเหมาะความควรอีกทั้งต้องยับยั้งชั่งใจมิให้กระทำในสิ่งที่ผิดสิ่งที่เลวสิ่งที่ชั่วช้า แต่จะกระทำเฉพาะสิ่งที่เป็นคุณประโยชน์ต่อสาธารณะเท่านั้นนะครับ แน่นอนครับว่าปัญญาชนเนี่ยต้องสนใจแล้วก็แสวงหาศิลปะวิทยาการต่างๆนานาโดยที่ไม่หยุดยั้งนะครับคือมันต้องมีสุนทรียภาพในการใช้ชีวิตต้องประเมินต้องวิเคราะห์ผลกระทบต่างๆอันเกิดจากการกระทำของตนเองได้นะครับ แล้วก็ต้องมีจิตสาธารณะ และต้องดำเนินชีวิตโดยไม่เบียดเบียนสังคม ไม่บ่อนทำลายสังคมไม่ใช้ความรู้ที่มีอยู่เนี่ยเพื่อแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบให้กับตนเองแล้วก็ไปสร้างปัญหาให้กับสังคมโดยปราศจากความรับผิดชอบนะครับ เอาละครับ ในบทความนี้เนี่ยนะครับก็ ขอที่จะไม่กล่าวถึงชื่อนามสกุลของนิสิตหญิงรายหนึ่งที่ก่อเหตุอันน่าบัดสีซึ่งสังคมได้รับทราบเป็นอย่างดีแล้วในขณะนี้นะครับ จะไม่พูดถึงชื่อนามสกุลของบุคคลต่างๆในครอบครัวของคนคนนี้ เนื่องจากว่าไม่ต้องการให้สังคมเนี่ยได้จดจำชื่อเสียงของคนที่ทำเรื่องบัตรสีนี้ขึ้นมา อาจจะมีบางคนถามว่าการกระทำอาบัติสีของนิสิตหญิงรายนี้เนี่ยไปเกี่ยวข้องยังไงกับคนในครอบครัวของเธอ ตอบสั้นๆกันแล้วกันนะครับว่าเคยได้ยินคำว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอนไหมครับ เคยได้ยินหรือไม่ครับขออนุญาตกล่าวเพียงเท่านี้ก็แล้วกันส่วนที่เหลือเนี่ยขอให้ไปคิดเอาเองตามระดับสติปัญญาและก็ระดับของความละอายที่แต่ละปัจเจกพึงมี อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับมีผู้ถามว่าการก่อเหตุบัตรสีในครั้งนี้เนี่ยคณบดีคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย บุษกรบินทสันเนี่ยมีปฏิกิริยาประการใดบ้างหรือเปล่า มีความพยายามที่จะเสาะแสวงหาข้อเท็จจริงในเรื่องที่เกิดขึ้นหรือไม่มีการเรียกประชุมหารือภายในคณะบ้างไหม หรือว่าไม่ให้ความสนอกสนใจใดๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับก็มีคำถามทำนองเดียวกันนี้แหละครับถามไปยังอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย บัณฑิตเอื้ออาภรณ์ว่าจะมีปฏิกิริยาอะไรบ้างกับปรากฏการณ์ที่ไม่สร้างสรรค์ในครั้งนี้ และพร้อมกันนี้เนี่ยนะครับ ก็มีผู้ที่สืบค้นหาว่านิสิตหญิงชั้นปีที่สองรายนี้เนี่ย ชื่อเรียงเสียงใด จบมัธยมศึกษามาจากโรงเรียนอะไรก่อนจะมาเข้าศึกษาที่คณะศิลปกรรมจุฬาเคยเรียนที่มหาวิทยาลัยไหนมาก่อน พฤติกรรมส่วนตัวเป็นยังไงพ่อแม่เป็นใครทำอาชีพอะไร ไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยอาจจะมีปรากฏบ้างแล้วในสื่อออนไลน์แล้วก็สื่อกระแสหลักบางสำนักนะครับ แต่ถ้าว่าบทความนี้ยังยืนยันครับว่าไม่ต้องการที่จะนำชื่อนามสกุลของนิสิตรายนี้เนี่ยเอามาเผยแพร่เพราะไม่เป็นประโยชน์อะไรต่อสาธารณะ แต่ที่กำลังค้นหาก็คือว่าใครคืออาจารย์ผู้ควบคุมงานชิ้นนี้ คำถามสำคัญที่สาธารณชนผู้ไม่เห็นด้วยกับการกระทำของนิสิตหญิงรายนี้คือคำถามที่ว่าทำไม ทำไมและทำไมทำไมอาจารย์จึงอนุญาตให้นิสิตเนี่ยทำงานนี้แล้วที่สำคัญก็คือว่าอาจารย์ อาจารย์ไม่รู้เลยเหรอว่าพระเกี้ยวเนี่ยมีความสำคัญยังไงกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยถามย้ำนะครับ ย้ำว่าอาจารย์ที่สอนวิชานี้แล้วก็เป็นผู้ที่ควบคุมงานชิ้นนี้ของนิสิตเนี่ยเขาไม่มีความสำเนียกรู้บ้างเลยเหรอครับ ว่าพระเกี้ยวเนี่ยสำคัญยังไงกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วก็ต้องยืนยันนะครับว่าการกระทำครั้งนี้เนี่ย เกิดขึ้นภายในคณะศิลปกรรมจุฬาลงกรณ์ ดังนั้นผู้บริหารคณะศิลปกรรมจะอ้างว่าไม่รับรู้เรื่องนี้ไม่ได้เป็นอันขาดนะครับอ้างอย่างนั้นไม่ได้เพราะพื้นที่ของคณะย่อมต้องอยู่ในการรับรู้และความรับผิดชอบของคณบดีโดยไม่มีข้อปฏิเสธนะครับ ส่วนนายกสมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั้นก็นิ่งเฉย ราวกับว่าไม่ได้รู้สึกรู้สมทำตัวราวกับพระอิฐพระปูนเป็นเสมือนทองไม่รู้ร้อน ไม่หือไม่อืออะไรทั้งสิ้น รู้แค่เพียงว่าตนเนี่ยมีตำแหน่งเป็นนายกสมาคมนิสิตเก่าจุฬาเท่านั้นเรื่องอื่นๆที่บัดซบบัดสีสารพัดสารพันในจุฬาเนี่ย ไม่เคยให้ความสนใจ ไม่เคยเรียกประชุมสมาชิกสมาคมเพื่อหาทางแก้ไขปัญหากันเลย และถ้าหากจะมีผู้อ้างว่าจะเอาอะไรมากมายกับสิ่งสมมุติพระเกี้ยวก็เป็นเพียงสิ่งสมมุติเท่านั้น ไม่ใช่ตัวจริงของพระมหากษัตริย์ถ้ามีคนอ้างอย่างนี้นะครับ ก็ต้องถามกลับไปเหมือนกันนะครับว่าถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยทำไมไม่เอาภาพพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือว่าคนในต้นตระกูลของผู้อ้างเนี่ย เอามากระทำดังกล่าวบ้างนะครับ แล้วถ้าหากว่ามีผู้ใดผู้หนึ่งนำเอาภาพพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือบรรพบุรุษของผู้แสดงพฤติกรรมและการแสดงอันไม่สมควรเช่นนี้เอาไปใช้เพียงอ้างว่าเป็นเพียงแค่การแสดงงานศิลปะเท่านั้นเนี่ย คำถามคือญาติพี่น้อง คำถามคือวงวานบ้านเครือของบุคคลผู้นั้นเนี่ยจะยอมรับกันได้ไหม อย่างไรก็ตามครับ ต้องยอมรับว่าหลังจากมีภาพความไม่เหมาะสมนี้ปรากฏต่อสังคมเนี่ย สิ่งสำคัญคือทำให้เกิดความไม่สบายใจความไม่พอใจและการไม่ยอมรับสิ่งนี้โดยผู้คนในสังคมจำนวนไม่น้อยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะบรรดานิสิตเก่าของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แต่ก็ไม่เคยมีปฏิกิริยาอะไรจากผู้บริหารจุฬาแสดงความรับผิดชอบให้สาธารณชนเนี่ยได้พบเห็นเลยแม้แต่น้อยไม่มีเลย คณบดีคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาเงียบ ราวกับไม่สนอกสนใจเรื่องบัตรสีที่เกิดขึ้นในคณะที่ตนเองต้องรับผิดชอบ ส่วนอธิการบดีจุฬาไม่เคยแสดงปฏิกิริยาอะไรกับเรื่องที่เกิดขึ้นในจุฬาอย่างซ้ำๆซากๆเป็นประจำอยู่ตลอดเวลา ก็คงไม่จำเป็นจะต้องไปกล่าวถึงรายละเอียดซ้ำๆอีกต่อไปนะครับเพราะว่าในข้อเท็จจริงแล้วเนี่ย ได้เกิดเรื่องบัตรสีในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขึ้นในช่วง สามถึงสี่ ปีมานี้เกิดบ่อยมากทีเดียวนะครับ จนอาจจะเรียกได้ว่าเกิดขึ้นเป็นประจำก็ได้เช่น เรื่องของนิสิตหญิงคนหนึ่งจากคณะอักษรศาสตร์จุฬา จงใจที่จะชักธงดำขึ้นยอดเสาธงของจุฬาที่หน้าหอประชุม เรื่องวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกฉบับหนึ่งจากคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์ที่มีปัญหาเกี่ยวกับการอ้างข้อความอันเป็นเท็จ หรือแม้แต่เรื่องสโมสรนิสิตจุฬาที่จงใจกระทำเรื่องที่บัตรสีสารพัดประเด็นอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับ เรื่องบัตรสีทั้งหมดทุกเรื่อง กลายเป็นข่าวคลึกโครมอื้อฉาวในหมู่สาธารณชน แต่ผู้บริหารจุฬาเนี่ยเงียบเฉยไม่เคยแก้ปัญหาให้ลุล่วงไม่เคยบอกกล่าวให้สังคมว่าได้กระทำการใดเพื่อระงับยับยั้งปัญหา และก็ไม่มีการลงโทษผู้จงใจกระทำผิดกฎระเบียบของมหาวิทยาลัยแต่กลับปล่อยให้เรื่องเลวทรามเนี่ยเกิดอย่างซ้ำซากในจุฬาราวกับว่าต้องการจะทำสถิติว่าตนเป็นผู้บริหารจุฬา ในช่วงเวลาที่เกิดเรื่องเลวร้ายมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเลยครับ ต้องบอกและก็ต้องย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าตราพระเกี้ยวเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องแค่เฉพาะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเท่านั้นนะครับ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของสถาบันการศึกษาอื่นๆอีกหลายแห่งด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา และก็โรงเรียนในเครือเตรียมอุดมศึกษาอีกหลายแห่งรวมไปถึงโรงเรียนหอวัง โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยและก็โรงเรียนในเครือสวนกุหลาบวิทยาลัยและก็มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เพราะฉะนั้นเนี่ยการกระทำการอันไม่ให้เกียรติต่อพระเกี้ยวเนี่ยคือการแสดงความไม่เคารพต่อสถาบันการศึกษาอื่นๆที่ใช้ตราพระเกี้ยวไปโดยปริยายนะครับ ซึ่ง เท่าที่ทราบเนี่ยมีนักเรียนเก่าแล้วก็นักเรียนปัจจุบันในบางโรงเรียนเนี่ยเขาตั้งคำถามมาว่าทำไมถึงแสดงอาการเหยียดหยามต่อพระเกี้ยว ซึ่งก็เท่ากับว่าไม่ให้เกียรติโรงเรียนเหล่านั้นด้วยนะครับ หากจะอ้างว่านี่คืองานศิลปะเนี่ยก็มีคำถามเหมือนกันว่าศิลปะที่แท้จริงเนี่ยมันคืออะไร งานที่แสดงออกถึงความต่ำทรามไร้รสนิยมจงใจเหยียดหยามสิ่งที่ผู้อื่นอีกมากมายเขาให้ความเคารพนับถือเนี่ยมันคืองานศิลปะอย่างนั้นแหละครับ การกระทำที่ต่ำช้าแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่งานศิลปะอย่างแน่นอนนะครับ แต่ที่มากไปกว่านั้นเนี่ยคือมันเป็นการแสดงออกถึงความต่ำทรามในจิตใจของผู้แสดงความบัดสีเช่นนี้ออกมา นิสิต อาจารย์ และก็บุคลากรของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ย คือผู้ที่สังคมให้การยกย่อง ว่าเป็นปัญญาชนกลุ่มหนึ่งนะครับดังนั้นจึงไม่ควรที่จะแสดงความหยาบช้าต่ำทรามไม่รู้กาลเทศะไร้การรู้ที่ต่ำที่สูงเรื่องแบบนี้เนี่ยล้วนเกิดมาจากการอบรมเลี้ยงดูและสั่งสอนจากที่บ้านเป็นสำคัญนะครับ ถ้าหากว่าที่บ้านเนี่ยไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องละเอียดอ่อนแบบนี้ซะแล้วเนี่ย ต่อให้สวมชุดนิสิตหรือว่าสวมครุยของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หรือต่อให้เป็นผู้บริหารจุฬาหรือเป็นคนสอนหนังสือในจุฬาก็ไม่สามารถที่จะเป็นปัญญาชนที่แท้จริงได้เลยนะครับ